สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะคะ
อ้าวไปไหนอะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า
คือเราเล่นมาตั้งนานแล้วนะคะ
Connect Game Activity
ใช่ค่ะ
for Love the Connect นะคะ อ่ะแกะออกมาในกล่องก็จะมีอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
บอร์ดเหมือนในในในหน้ากล่องเลย แล้วก็มีสีเขียวสีแดง เอ้ย สีฟ้าสีชมพูให้เราเล่นกัน
ว้าว
เล่นได้แค่
ไม่ใช่ชมพูค่ะ
สองคนนะคะ เล่นได้แค่สองคนเท่านั้น
นี่ค่ะ ว้าว
เอ้า
นี่ค่ะแล้วก็ต้องให้ทำแบบนี้ด้วยนะคะเรากำลังเล่นอยู่
กติกาเขาก็จะมีข้างหลังให้นะคะว่าแบบ
ใช่ค่ะ
มันต้องเรียงกันสี่ตัว สีชมพูสี่ตัวเฉียงก็ได้ตรงก็ได้ หรือว่าให้เรียงกันเฉียงข้างซ้ายเฉียงข้างขวา
อันอันนี้เหมือนเดิมนะคะที่เรารีวิวไป
อ้าว อย่าอย่ารีวิวมั่วสิคะลูก <laughs> แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้าง อันนี้คุณแม่ซื้อมาในห้างนะคะ ราคาร้อยเก้าสิบบาทโอเคค่ะ
สิบ บาท เราเล่นอยู่นะคะ
อ่ะ เรามาเล่นกันเลยค่ะ เล่นกันเลย แล้วก็แบ่งเป็นข้างๆกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ้าว เริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มแล้วนี่นาเนี่ย
เริ่มเลยนะตาใครต่อคะ ตาใคร ตาใคร
ตาแม่
ตาคุณแม่ คุณแม่สีฟ้านะคะ เดี๋ยวดูซิใครจะชนะ
ใช่ค่ะ หนูสีไม่ใช่สีแดงนะคะ
อ้าวแม่ได้หนึ่งคะแนนแล้วค่ะ เอานิชาหล่น อะไรหล่น เหรียญหล่น
เหรียญหล่น
อ่ะ เหรียญหล่น เหรียญหล่น
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตานิชา
อืม
แล้วก็เล่นสับไปสับมาอย่างเงี้ยค่ะ เด็กก็จะได้พัฒนาหัวสมองว่าเราควรจะแพลนเกมยังไงให้เราชนะใช่ไหม
ตาแม่
นี่คุณแม่ นี่ขวางเลยค่ะ
อืมฮือแม่
<laughs> แม่ได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วนะคะ นิชาต้องตามให้ทัน เฮ้ย อ้าย ว้า
ก็ได้
ย นิชาก็ได้หนึ่งคะแนน อะ เฮ้ย คุณแม่จะได้นี่อีกหนึ่งคะแนน อ่ะ เอ้ย คุณแม่ได้สองคะแนนแล้ว
หนูขอ ได้
แม่ได้สองคะแนนละ
กันแล้วก็ไม่อยากไม่อยากเสร็จแล้วก็อย่างนี้ทุกอย่างทำแล้วดูไม่ดีเพราะฉันใจที่วันนั้นฉันน่ะบึ้งโถโกรธที่วันนั้น
อ่า เดี๋ยวคุณแม่ขอไปเล่นกับณิชาก่อนนะคะ จบการรีวิวแค่นี้ค่ะ ณิชาบ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ไปซื้อมาเล่นกันได้นะคะ สนุกมากเลยค่ะ ใครแพ้ก็จะเดินโดนดีดหูนะคะ
โอเคค่ะ
<laughs> อ่า บ๊ายบายเพื่อนๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืม
ตาหนูอย่าลืมสักกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
หนึ่งสองสามสี่